เป็นยังไงครับนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับผมเชื่อว่าหลายคนผิดคาดกับการจัดทัพของเอริกเทนฮากใช่ไหมครับ ผมว่าในใจเขามีธงอะว่าเขาจะทำอะไรก่อนที่สงครามครั้งสุดท้ายกับแมนซิตี้จะเกิดในวันเสาร์นี้ เห็นเงาในการโจมตีเป๊ป กวาร์ดิโอล่าแล้วนะเอา FRED ลงมาวิธีการเล่นเปลี่ยนไปเห็นการ anti-pressing ไหมโดนบีบแล้วมันมีวิธีนึงที่แบบแมนยูทำได้ดีขึ้นเอาซานโชไปเล่นหัวมันก็เล่นได้นี่ แต่วันนี้ก็มีกระแสข่าวว่าอันโทนี่อาจจะหายเจ็บทันนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับพร้อมกันนั้นครับผมจะวิจารณ์นักเตะคนหนึ่งครับที่ทำให้เราเสียจุดโทษแล้วก็ผมกำลังมองว่าเขามีปัญหานะเปิดใจเป็นกลางนะครับไม่ใช่ว่าเป็นนักเตะที่คุณชอบแล้วแตะต้องไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเรื่องของยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าไปที่ การหนีตกชั้นก่อนครับ สุดท้ายแล้วเอเวอร์ตันรอดนะครับก็ทำได้ตามคาดเพราะเล่นในบ้านต้องชนะขอแค่ชนะไม่ต้องไปมองทีมอื่นทีมที่พลิกล็อกจริงๆแล้วคือเลสเตอร์ต่างหากที่ปราบเวสต์แฮมได้แต่ว่ามันไม่ทันนะครับคือ7 ปีนะที่เขาได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปจุดสูงสุดแล้วตอนนี้ก็ตกชั้นแต่ไม่ใช่ทีมแรกที่เคยเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์สเคยเป็นแบบนี้และอิปสวิชทาวน์เคยไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกปีต่อมาตกชั้นก็มีนะก็ต้องไปนั่งคุยกันว่าหลังจากนี้ทางคุณต๊อบอัยวัฒน์จะทำยังไงนะครับจะทำทีมต่อไปไหมเขาก็ยืนยันว่าเขายังสู้ต่อนะครับซึ่งแฟนเลสเตอร์จริงๆก็ถือว่าใจมากในสนามไม่ค่อยมีเสียงโห่เลยนะครับแม้ว่าสุดท้ายเราจะเห็นว่าโอเคการปลดแบรนดอน โรเจอร์ช้ามีปัญหาจริงหรือไม่ เพราะว่าเพิ่งต่อสัญญาไปแล้วมีค่าฉีกสัญญาที่ค่อนข้างเยอะก็เป็นลีสเลสเตอร์ซันตันเสมอ 4-4 ครับกับลิเวอร์พูลตกชั้นลงไปนะชอนไดบอกโอ้รอดตายเว้ยทดเวลาบ้าอะไร10 นาทีเหมือน47 นาทีเลยนะครับเอเวอร์ตัน2 ปีติดแล้วนะครับที่เขาปริ่มน้ำฤดูกาลหน้าถ้าหากไม่ปรับปรุงตกชั้นแน่ๆนะครับไปกันที่ลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนาเมื่อคืนเล่นกับมายอร์กาเล่นในบ้านนัดสุดท้ายนะครับก็มีการอำลาเซโกบูสเกตกับ จอร์ดี้อัลบานะครับจอร์ดี้อัลบานี่โอ้โหเราขึ้นมาตอนยุคบาเลนเซียอยู่กับบาร์ซ่ามา10 ปีเหมือนกันนะครับตั้งแต่2012 แต่ว่าบูสเกตเนี่ยอันนี้ one club man เลยนะครับแต่ทีมต่อไปเขายังไม่เลิกเล่นนะครับเขาจะย้ายไปอาจจะเป็นเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์หรือเป็นลีกซาอุดิอาระเบีย เล่นตั้งแต่ปี 2008 นะครับอยู่กับบาร์เซโลนามา15 ปีเต็มครับตอนนี้ก็อำลา2คนแล้วอัลบาร้องไห้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็น นักเตะ2คนที่เก่งมากในยุคของบาร์เซโลนานะครับทีนี้ครับไปประเด็นเรื่องของคริสเตียนเอริกเซนนิดหนึ่งครับมันมี คำสัมภาษณ์ Exclusive นะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมแบบ EP เต็มๆนะครับช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยผมเชื่อว่ามันคงมี documentary พวกแบบสารคดี ออกมาเปิดเผยความลับกันค่อนข้างเยอะนะครับล่าสุดเนี่ยเอริกเซนไปสัมภาษณ์โอเว่นฮาร์กรีฟครับซึ่ง on air ใน MUTV ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอามาเล่าให้ฟังมันยังเป็นแค่3นาทีแต่แค่3นาทีนะครับมันก็มีช่วงเด็ดก็คือเขาพูดถึงฟรีคิกของเอริกเซนครับแล้วฮาร์กรีฟก็เป็นคนที่เตะฟรีคิกเหมือนกันถามว่าในแมนยูอ่ะวางกันยังไงเขาก็เล่าแบบเกริ่นๆให้ฟังนะครับว่าคือฤดูกาลตอนที่ผมเข้ามาผมเป็นคนเตะคนที่1คือเบอร์1อ่ะ นะครับแต่ว่าโรนัลโด wasn't too happy คือแบบไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับการที่ผมได้เป็น คนที่ one taker เป็น first taker นะครับแต่ว่าหลังจากโรนัลโดไปแล้วตอนนี้เรามีคนเตะถึง3คนก็คือผม อีเล็กเซนแรชฟอร์ดแล้วก็บรูโน่เฟรนเดส ใครจะเตะลูกไหนอยู่ที่ระยะแล้วก็มุมของมันหรือว่า อาจจะเป็นวันที่เล่นดีมากแล้วมีความมั่นใจว่าลูกนี้ผมขอยิงก็คุยกันนะครับจากตอนที่โรนัลโดอยู่มีแค่เขากับอาจจะเป็น CR7 ตอนนี้มี3คนแล้วฮาตรงที่นักข่าวออกมาเล่นเนี่ยนะครับว่าเอริกเซนก็เปิดเผยว่าโรนัลโดไม่ค่อย happy นะครับอยากจะยิงจุดโทษเองอยากจะยิงฟรีคิกเองนะครับเดี๋ยว ถ้าหากเรื่องราวที่เปิดเผยออกมานะครับช่วงปิดฤดูกาลเนี่ยเราจะมาไล่กันเลยครับตั้งแต่วีดิช รวมถึงคนอื่นๆด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มของอีเล็กเซนที่ไปสัมภาษณ์โอเว่นฮาร์กรีฟปิดท้ายวันนี้กันด้วยทางฝั่งของเอ็มบัปเป้ครับ เปเชได้แชมป์แล้วนะครับกับลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าไอ้เฟรนช์คัพที่จะมาเตะเมืองไทยสุดท้ายเขาเลิกแล้วนะไม่มาจัดแล้วนะ pre-season ก็คงจะได้เห็นแค่เลสเตอร์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเมืองไทยนะแต่สิงคโปร์นี่คือเพียบเลยแล้วลิเวอร์พูลบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้เสมอสตาร์บุก 1-1 ครับการันตีแชมเปี้ยนเรียบร้อยเปเชเอ็มบัปเป้ครับจังหวะที่เขาไป ซ้อมยิง ซัดไปใส่หน้าของผู้หญิง สุภาพสตรีที่เขาใช้คำว่าเป็น young girl อายุน้อยครับเลือดออกมาเต็มจมูกเลยครับเอ็มบัปเป้น่ารักมากครับเดินไปหาถึงที่นั่งนะครับเห็นเธอเอา handkerchief คือผ้าเช็ดหน้านะครับอุดจมูกอยู่นะครับ แกน่ารักมากเลยฮะจูงมือผู้หญิงคนนั้นครับมานั่งสำรองของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับเพื่อให้ หมอครับพยาบาลไปปฐมพยาบาลเธอนะครับโอ้โหเป็นเรื่องราวที่เป็นไวรัลของ Twitter เลยครับว่าเอ็มบัปเป้เขามีมุมนี้นะครับก็ถือว่ารับผิดชอบดีนะพร้อมกับ กระแสข่าวใหญ่ว่าเขาจะไปเรอัลมาดริดหรือเปล่านะครับคุณเชื่อหรือไม่ว่าถ้าหากเขาอยู่ต่อฤดูกาลหน้านะครับแค่อยู่ต่อนะเขาจะมีค่า loyalty fee หรือว่าค่าภักดีใน ลีกเอิงฝรั่งเศส78ล้านยูโรครับโคตรโหดเลยนะฮะคือเล่นต่อเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะได้ตังค์เกือบ100ล้านยูโรนะครับนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับหลายลีกเลยปิดฉากลงไปนะครับพร้อมกับบุนเดสลีกาที่คุณน่าจะได้เห็นใน PPTV ช่วงหน้าครับผมจะเล่าให้ได้ฟังกัน แมนยูไนเต็ดนี่เกือบตายนะฮะเล่นในบ้านของตัวเองเกือบโดนนำ 2-0 ดาบิด เดเคอาเซฟจุดโทษได้ พร้อมกันนั้นครับวิธีการเล่นของเราเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ถือว่ามีอะไรแปลกใหม่ใช้ทั้งกานาโชและก็ทางฝั่งของจารอนซานโชบรูโน่เฟร์นันเดสยิงประตูได้แล้ววันที่เจอกับแมนซิตี้เขาจะจัดแผนแบบนี้หรือเปล่าผมมีอยู่ในใจและเห็นเงาแล้วเป็นยังไงไปติดตามได้หมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับผมเอาสินค้าใหม่มาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของครับคือปกติแล้วนะฮะผมจะเอาของกระแสที่แบบคนมันแย่งซื้อในประเทศอังกฤษเนี่ยมาน้อยมากเหตุผลเพราะว่าพอเวลาเราเป็นกลุ่มในคนที่แบบอยากไปกระโจนซื้อในเมกะสโตร์เนี่ยครับ มันจะไม่ได้ลดราคาอะไรทั้งสิ้นเลย พอมารวมกับภาษีนำเข้ามารวมกับชิปปิ้งราคาสูงแล้วมันจะไม่คุ้มกับทุกคนนะครับ แต่พอผมไม่เห็นไอ้ลายนี้ครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันทนไม่ไหว ผมก็เลยต้องหยิบใส่ตะกร้ามาเพื่อให้ตัวเอง วันนี้ผมลองใส่นั่งทำงานนะครับ แล้วผมชอบมันมากเลยครับ มันเป็น Adidas ที่ทำให้กับแมนยูนะฮะตัว flex มันก็เลยแบบค่อนข้างสวยมากคำว่า United ครับ และไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวเครื่องหมายตกใจอ่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า exclamation mark ภาษาไทยคืออะไรจำไม่ได้นะครับ แต่สวยมากเลยนะ Adidas หลบไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับ นานๆที่ผมจะเอาสินค้าแบบ new arrival มาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของนะครับ ตอนแรกมันมา 3,000 คือตัวเนี้ยมันวางเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วใน Mega Store ทีนี้ผมยังไม่กดเพราะว่า โอ้โห 2,900 เลยเหรอวะ แพงจังนะครับ ก็รอ ผมต้องรอไอ้โค้ดลดราคา แล้วโค้ดลดราคาของมันอ่ะ มันชอบมาตี 3ตี 4เวลาไทยนะครับ ก็คือเวลาที่ฝรั่งมานอนนะฮะ มันก็จะเปิดโอกาสให้คนอินเดียคนไทย ผมก็รอตั้งนาฬิกาปลุกเลยนะ เอามาแล้วก็บวก member ผมลดไปอีก 10% เพราะฉะนั้นครับลดไปกว่า 600 บาท work และรอบนี้นะครับ ปล่อยได้เต็มที่เลยนะครับ จาก 2,900 นะครับ ลดเหลือ 2,390 บาท ใครที่อยากได้นะครับ สแกน QR code หาน้องผมได้เลย เข้าใจตรงกันนะครับว่าอันนี้คือสินค้ากระแส ไอ้พวกก่อนหน้านี้คือผมเอาแบบพวกที่ฮิตไปแล้วสัก3-4 เดือนเอามา ราคามันก็จะ drop นะครับ แต่อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ของใหม่บ้าง New Arrival จัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้มาเคลียร์เรื่องไซส์นิดนึงครับ ตอนนี้ที่ได้อยู่ทั้งหมดเนี่ย ผมได้ไซส์ S กับ M ยุโรปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ S อยู่ S กับ M มีอย่างละ10 ตัวนะครับ แล้วก็เอาตัวเล็กสุดของมาให้ผู้หญิงด้วยก็คือไซส์ XS XS ผมได้มา 5 ตัวนะทีที่ถามว่าไซส์ L ไซส์ L ผมก็สั่งมาครับ แต่ว่ามันจะมาถึงเมืองไทยในวันพุธนี้พร้อมกับไอ้เสื้อสีเขียวที่คุณ pre-order เขาขอ delay 1วันนะครับ เสื้อสีเขียวจะมาวันพุธนี้และส่งวันพฤหัสบดีนะครับ ขออภัยด้วยมาช้า 1 วัน แต่ทีเนี้ยไอ้ไซส์ L ตัวเนี้ยฮะมันจะมาวันพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณอยากสั่งไซส์ L เนี่ยคุณรอประมาณ 2 วันนะครับ แต่ถ้าหาก XS S M มีทันที 2390 ไลน์มา แต่อย่าฝืนนะครับ ถ้าคุณอยากใส่ L ยุโรปเนี่ย คุณก็รอแค่ 2 วันเอง แล้วของมันก็จะมาแล้วนะครับ ทุกอย่างนี่อันนี้ผมกดราคาที่แบบโคตรของโคตรของโคตรอีกทีนึงนะครับ ลดได้เต็มที่เท่านี้ เพราะมันเป็นสินค้า new coming นะครับ 2390 ใครอยากได้ Manchester United Adidas ตัวใหม่จาก Megastore จัดไปครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ คือก่อนเริ่มเกมเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดว่าเอริกเทนฮากจะจัดตัวที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงลงสนามนี่แหละ แต่ก็ยอมรับตามตรงว่าเซอร์ไพรส์ที่11ตัวมันแทบจะเป็นตัวแบบตัวแรงอ่ะ ยกเว้นกองหลังนะ คือขนาดโกเนี่ย ที่อังกฤษเขาก็วิเคราะห์ว่าอาจจะเป็นโอกาสให้แจ็คบัตแลนด์ลงไหมแต่เชื่อเหลือเกินว่าเทนฮากเขามีมุมบางอย่างที่เขาอยากจะสร้างความต่อเนื่องในชัยชนะ คือต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับ บางคนบอกใจดำมะเนี่ย บัตแลนด์ไม่ได้เล่นเลยแล้วนัดนี้จะเป็นนัดอำลาไม่ได้มีเลยนะ คนก็คาดว่าอาจจะเป็นครึ่งหลังไหมลงสนามสุดท้ายไม่ได้ลงสนามแม้1นาทีนะครับ ต้องทำเข้าใจอย่างหนึ่งว่าเรายังเหลือเกมสำคัญอีกหนึ่งเกมเหมือนรอบชิง FA เหมือนรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีกอ่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญกว่านัดนี้ ความ มุมมองเขาคืออยากสร้างความต่อเนื่องในชัยชนะและยิ่งเล่นในบ้านและผมว่ามันมีประมาณ 3-4 เหตุผลคืออยากจบที่ 3 ด้วยก็เลยให้ DKR ลงต่อเนื่องนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าขุมกำลังจริงๆแล้วที่เปลี่ยนมากที่สุดคือเกมรับเพราะใช้ดาโลมาลาเซียเห็นไหมมีที่โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเจอซิตี้คนเดียวคือลินเดเลิฟแม็กควายแค่มาแทนวารานเพราะวารานอยากให้เล่นเดี๋ยวเจ็บกระดูกอยู่นะครับแต่ทีเนี้ยตั้งแต่มิดฟิลด์จนถึงข้างหน้าเนี่ยครับโอ้โหอันนี้คือเห็นเงาเลยครับในการโจมตีซิตี้ยังไงนะครับผมว่านะครับนัดเนี้ยตอนแรกผมคิดในใจว่า เจอซิตี้เนี่ย เราจะไม่มีอันโทนี่ทางขวาก่อนหน้าที่มีกระแสว่าเขาจะหายเจ็บนะครับ เราคงจะให้เฟร็ดลงไหมแต่อย่าลืมว่าเทนฮากเนี่ยชอบคาเซเมชอบแม็กโทมิเน่แต่พอนัดเนี้ยเฟร็ดฟอร์มเทพผมก็เลยมีความมั่นใจว่าเขาจะได้เป็นตัวจริงในเกมเจอกับเรือใบสีฟ้าแน่นอนและใช้มิดฟิลด์ที่เป็นบราซิลเลียนเล่นนะครับเมื่อวานนี้ครับวิธีการเล่นของ2คนนี้ แตกต่างออกไปจากแมนยูที่เคยเล่นเลยนะครับคือคาเซเมโร่ที่แทบจะไม่ยุ่งเลยฮะในเกมรุกใช้วิธีการตัดบอลและใช้วิธีการโยนยาวโดยเฟร็ด เข้าไปพัวพันกับบรูโน่แฟร์นันเดสเยอะมากเป็นตัวที่จั่วเขาเรียกตัวจั่วจั่วหน้าหัวคือตัดบอลเชื่อมบอลให้ซึ่งก็เหมือนเดิมก็คือเป็นคนที่แรงเยอะแยกบอลดีแต่มีปัญหาเรื่องการจ่ายจังหวะสุดท้ายแต่ว่าเขาดันจ่ายสวยมีแอสซิสต์กับประตูที่2มันก็เลยคะแนนเป็น Man of the Match ของบางสื่อด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังแกะ pressing ดีขึ้นนะครับสำหรับปีศาจแดงนะครับคือปกตินะครับแมนยูในยุคของโซชาก็เป็นคนที่แกะ pressing เก่งนะครับแต่วิธีการ anti อะครับ anti คือแบบ โดนบีบแล้วรอดไปได้ยังไงเนี่ยแตกต่างกันเมื่อคืนนี้แมนยูเปลี่ยนไปชัดเจนคือ ต้องยอมรับว่าแม็กควายเป็นคนครองบอลดีถ้ามันไม่ได้เสียเมื่อคืนมันมีเสียเกือบลูกหนึ่ง นะครับยังดีที่ไม่เสียประตูได้บอลปุ๊บเนี่ยมันคลึงบอลอ่ะมันฟูลแลมมันจั่วหัวขึ้นมาครับแต่แมนยูไนเต็ดยุคนี้ครับโดยเฉพาะเมื่อคืนนี้แก้ไขชัดเจนมากเลยว่า ถ้าสมมติว่าจินตนาการฟูลแลมเป็นแมนซิตี้โอ้โหคนที่บีบพวกเออร์ลิงฮาแลนด์พวกแจ็คกรีลิชเนี่ยจะทำยังไงนะครับเหมือนเชิญฟูลแลมมาซ้อมก่อนรอบชิง ปล่อยฟูลแลมเลยผมว่าบางจังหวะนะเผลอๆนะคือลองด้วยเพราะว่านัดนี้มันไม่มีผลเต็มที่แค่ที่3หรือที่4ปล่อยฟูลแลมขึ้นเลย แม่งบีบขึ้นมา 3-4 ตัว 5 ตัว 6 ตัวไม่ท้าทายด้วยส่งคืน DKR ด้วยเหมือนให้ DKR ลอง ออกขวาเสร็จไปซ้ายไปไม่ได้เว้ยกลับมาหาคาเซเมโร่คาเซเมโร่ไปไม่ได้คืนดาโลแม็กไกวคืนกลับมา DKR ถ้าเป็นปกติของแมนยูทำไงครับโยนครับเตะทิ้งแล้วฮะหรือออกด้านข้างแล้วเสียบอลครับแต่ว่ารอบนี้ครับสิ่งที่มันแตกต่างไปเห็นชัดเจนว่าวิธีการนี้จะใช้ในเกมวันเสาร์นี้แน่นอนคืออะไรรู้ไหมครับพอโดนบีบหนักขึ้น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  ไอ้พวกตัวรุกเว้ยอยู่ดีๆแม่งกูมาข้างล่างหมดเลย กรูมาชนิดที่แบบว่าแรชฟอร์ดลงซานโชลง ไอ้กานาโชลงบรูโน่ลงคือ4ตัวข้างบนจากปกติมันจะรอเผื่อเตะยาวนะเผื่อเก็บจังหวะ2เลยครับขวดไปปุ๊บเก็บมงไม่ครับไอ้4ตัวเนี้ยมันกรูลงมาพร้อมกันเลยครับกรูเวลามาพร้อมกันเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมิดฟิลด์ช่องว่างระหว่างกองกลางกับกองหน้ามันลดลงครับมันก็เลยต่อไม่ได้ครับพอต่อไม่ได้เสร็จปุ๊บฟูลแลมโดนแกะเสร็จไอ้บรูโน่ค่อยวางยาวอันนี้คือชัดเจนเลยว่ามันจะใช้แผนนี้ในเกมเจอแมนซิตี้ครับพูดภาษาไม่ต้องภาษาฟุตบอลยากๆก็คือ ไอ้พวกข้างหน้าจากที่ปกติยืนรอลงมาช่วยต่อคุณลองจินตนาการว่าไอ้พวกครองบอลเหนียวๆลงมาเลี้ยงข้างล่างอ่ะมันทำให้ไอ้คนบีบอ่ะมันก็มีโอกาสที่แบบยังไงต่อวะยังไงต่อวะนี่ก็แผนการชัดเจนที่จะใช้กับเรือใบสีฟ้าในวันเสาร์นี้นะครับทีนี้ฮะมันก็มีอีกหลายจุดที่ทั้งดีและไม่ดีข้อดีคือซานโชเล่นทางขวา work เขาบอกแล้วว่ามันเล่นทางขวาโอเค โทษทีนะจะด่าตัวมึงอะซีเรียสอะไรกับทางซ้ายซึ่งตัวทางซ้ายเนี่ยมันไม่มีความแข็งแรงขนาดฉีกตัวประกบได้ มันเล่นทางขวามันยังยึกยักตัดเข้าในแล้วสอดกับดาโลได้ดีแต่ไอ้ดาโลมันเปิดบอล โอ้ เปิดบอลยังไม่ได้เรื่องเหมือนเดิมคือแบบเสียของอะต่อบอลมาอย่างสวยเปิดบอลหลุดโอ้ นะครับแต่ว่าการนาโชเนี่ยก็เห็นชัดนะครับว่าเป็นคนที่พลิกบอลดีแล้วหาจังหวะยิงบอลเก่งนะครับเพื่อเข้าหลายลูกจังหวะที่ยิงเองก็ดีแต่ว่ามันเฉียดซ้ายเฉียดขวานะครับจะมีแต่แรชฟอร์ดกับคาเซเมโร่เนี่ยครับที่ผมว่านัดเนี้ยเขายังมีปัญหานะครับแรชฟอร์ดเวลาเล่นหน้าเป้ามีโอกาสและจบไม่ได้ สุดท้ายเนี่ยนัดนี้ยิงเพิ่มไม่ได้เขาจบที่17ประตูเป็นรองซาร่านะครับ และทุกคนรู้ไหมครับว่า เราชมกองหน้า ในฤดูกาลนี้มากที่สุดคือเออร์ลิงฮาแลนด์ใช่ไหมเออร์ลิงฮาแลนด์ จบ38เกมซัดไป36ประตูในลีก คุณรู้ไหมว่าแฮร์รี่เคนยิงกี่ลูก แฮร์รี่เคนนะครับสุดท้ายเมื่อคืนยิงอีกมันยิงมาทั้งหมด30ลูกนะครับเห็นเงียบๆสเปอร์ดูเหมือนไม่มีอะไรน่าพูดถึงนอกเหนือจากด่าอย่างเดียวหรือวะ กดไป30ลูก ยิงประตูแรกคือ เป็นคนเบิกล่องอ่ะ20กว่าประตู ในขณะที่คนชมแรชฟอร์ดทั้งซีซั่นเลยโอเคแรชฟอร์ดยิงตลอดทั้งซีซั่นก็เกือบ30 29ประตูแต่ในลีกยิงไป17แฮร์รี่เคนนี่ยิงน้อยกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์6ลูกนะครับโอ้โหมันเป็นสิ่งที่แบบไปนั่งดูแล้วแบบช็อกอ่ะยิงโคตรเยอะยิงแบบเงียบๆนะครับแรชฟอร์ดเล่นหน้าเป้ายังมีจังหวะผิดพลาดเราก็คงจะต้องพึ่งมาสยาวต่อเนื่องไอ้ลูกดีดขวามันต้องเข้าแล้วถูกป่ะไอ้แรดอะด็อกเตอร์อะ คาเซเมโร่บ้างครับคาเซเมโร่เนี่ยนะครับผมหงุดหงิดมากเลยเมื่อคืน คือโอเคจังหวะการ กระโดดเข้าไปจ้ำใส่ชาวบ้านชาวช่องมันเป็นจุดเด่นของเขาแต่ว่า เขามีหน้าที่ในการเปิดบอลจากตรงกลางขึ้นไปข้างหน้าจ่ายเสียเยอะมาก แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำเสียจุดโทษเดี๋ยวคุณลองดูคะแนนจากสื่อมวลชนว่าเขาได้เท่าไหร่นะครับผมนั่งดูเมื่อคืนแล้วผมส่ายหัวนะผมพูดตามตรงนะนี้ผม ใน ทัศนะส่วนตัวแล้วกันถ้าคุณไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับผมชอบเขาไหมผมชอบเขาอยู่แล้วนะครับแต่แค่ผมมองเป็นกลางว่า แค่แตะ พูดตามตรงเลยนะความรู้สึกเลยแค่แตะไมเคิลคาริกอะช่วงคาริก top เนี่ยผมก็ไม่ชัวร์เลยนะว่าผมจะเลือกเขาถ้าหากเป็นทีม of the decade หรือ10 ปีอะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรครับคาริกเป็นคนที่เชื่อมบอลแม่นมากเสียบอลยากมากเป็นคนที่ใช้บอลได้2เท้าแล้วหัวสมองในการอ่านบอลจ่ายบอลข้างหน้าจั่ว หน้ากรอบเขตโทษดีมากคาเซมิโร่จุดเด่นคือกระโจนขย้ำบอล แต่การเชื่อมบอล การโยนคอสเสียเป็น5นัดติดแล้วโยนสวิตเนี่ยและมีแอบยิงครึ่งสนามรอบนึงด้วยนะ ผมว่าการเสียจุดโทษนี้ก็ต้องระวัง นะครับคือจริงๆแล้วถ้าหาก DKR ไม่เสียจุดโทษเราโดนนำ 2-0 ไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อย happy นะ กับนัดนี้ของคาเซมิโร่นะก็หวังว่าเขาจะดีขึ้นในเกมที่เจอแมนซิตี้คือพอเวลาเราทำเสียจุดโทษบ่อยๆอ่ะมันทำเสียจุดโทษบ่อยแล้วนะแล้วก็โดนใบแดงบ่อยด้วยมันจะเสียความมั่นใจในการเข้าสกัดครั้งต่อๆไปนะอันนี้มันเป็นทัศนะของผมนะผมแค่เอาผมชอบคาริกไงผมว่าคาริกมัน underrated มันโดนคนวิจารณ์เยอะแต่จริงๆมันเก่งมากมันเชื่อมบอลดีมากนะครับยิ่งเดอะไวยอร์เคยพูดว่ามันยังเปรียบเทียบไม่ได้กับรอยคีนสำหรับคาเซมิโร่นี่ก็น่าคิดนะฮะอ่ะทีนี้พอพูดถึงรอยคีน DKR เนี่ยได้17 clean sheet แล้วคนที่นำเสนอข่าวไปบอกว่า DKR เซฟลูกแรกจุดโทษลูกแรกในรอบ9ปีเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งจะเซฟในเกมมาร์คโนเบิลที่กับเวสต์แฮมโรนโดปีนั้นยังอยู่เมื่อปีที่แล้วเอง แต่ DKR เซฟในบ้าน ในรอบ9ปีนี่ใช่เพราะว่าเซฟสุดท้ายน่าจะเป็นฟานเพอร์ซี่ ในขณะเดียวกันครับเพื่อนก็มาฉลอง DKR ได้ Golden Glove Award ถุงมือทองคำรอยคีนนั่นนันด่านะครับคือไม่มีการยินดีใดๆทั้งสิ้น แกบอกว่า ถ้าหากแมนยูไนเต็ดยังคง โฟกัสที่ DKR ในฤดูกาลหน้าเนี่ยจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลยพร้อมกันนั้นก็หัวเราะเยาะพวกนักเตะว่า มันจะดีใจอะไรนักหนาว่าต้องมาแสดงความยินดีกับคนที่ได้ถุงมือทองคำเนี่ยนะโอ้โหมันธรรมดามากเลยนะครับผมว่ามันก็คนละเรื่องนะถ้าเราพูดตามตรงคือไอ้เรื่องแสดงความยินดีเนี่ยเราควรทำถูกไหมเรามีเพื่อนไงเพื่อนทำดีเพื่อนจบปริญญาเราก็ควรไปแสดงความยินดีถูกไหมจะไปบอกว่าโอ้แค่จบเป็นงานยังไม่มีทำมันก็คนละเรื่องป่าวะโอเคแต่ไอ้ stay ที่ DKR ฤดูกาลหน้าไหมมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องคุยเพราะซีซั่นก็ยังไม่จบเหลือนัดนึงเจอกับแมนซิตี้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่วิจารณ์แล้วเลอะเทอะ แต่อีกมุมหนึ่งมุมที่พูดและน่าฟังก็มีก็คือเขาบอกว่า ในมุมมองของเขาแมนยูฤดูกาลที่พรีเมียร์ลีกมันจบแล้วหากว่าซีซั่นหน้าจะทำไงให้ลุ้นแชมป์ได้เนี่ย มุมมองของคีนแกบอกว่าเมสันเมาส์ไม่พอเพราะเมสันเมาส์เหมือนน้ำที่เดือดไปแล้วน้ำที่ปุ๊บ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 แล้วตอนนี้คือน้ำเริ่มที่จะเย็นและไม่ work เขามองว่า2คนที่แมนยูต้องซื้อเพื่อจะไปลุ้นแชมป์ทันทีคือเดคลันไรซ์กับแฮร์รี่เคน อันนี้คือมุมมองของเคนของคีนซึ่งคีนก็บอกว่าผมก็อยากได้2ตัวนี้ไงถ้า2ตัวนี้แมนยูจะลุ้นแชมป์ทันทีแต่มันก็คงเป็นเรื่องยากมากที่ทางสเปอร์จะยอมขายเคนให้แมนยูนะครับก็ต้องยอมรับกันตามตรงนะครับทีนี้กลับมาที่ดาวิด DKR ผมก็มองว่า DKR เนี่ยเขาพยายามที่จะพัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกกลางอากาศที่ตอนแรกไม่ออกเลยมันก็ออก ไอ้ลูกจุดโทษที่โดนด่า พ่อด่าแม่ไอเกมเจอบียาร์เรอัลก็ไปศึกษาแอบดูโพย ที่เจอไบรตันก็พุ่งถูกหลายทางสื่อมวลชนก็ไปตีข่าวเท็จที่บอกว่าพุ่งผิดทุกทางมันก็เวอร์ไปก็พุ่งถูกแต่มันยังเซฟไม่ได้แต่ถามว่านัดเนี้ยมันก็เซฟได้แล้วแล้วมันก็เริ่มพุ่งถูกทางบ่อยแล้วไอ้รอบที่แล้วโดนใครยิงจุดโทษอ่ะก็พุ่งถูกแต่ปัดไม่ออกแต่รอบเนี้ยเซฟได้แล้ว ผมว่าเขาก็พยายามปิดจุดอ่อนของเขานะและไอ้จุดแข็งของเขาก็ยังไม่ได้ตกลงไปมุมนี้ผมชื่นชมนะโอเคเรื่องเท้าก็พัฒนาต่อไปแหละแต่ว่าไอ้การออกจากนอกกรอบมันคงเป็นสิ่งที่เขาไม่ comfortable ในการทำจริงๆอ่ะไม่โอเคจริงๆนะครับพอจบเกมครับเทนฮากก็ออกมา ขอบคุณนักเตะแล้วก็ขอบคุณแฟนบอลตามธรรมเนียมนะครับซึ่งจุดหนึ่งที่ถือว่าเขาเก่งมากนะครับก็คือเขาพูดว่าไอ้เด็กพวกเนี้ย ทำได้อย่างยอดเยี่ยมกับซีซั่นนี้ที่เราจบมาในมุมที่เราก็ยอมรับได้ แต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเกมผมเชื่อเหลือเกินว่าไอ้เด็กพวกนี้จะไปที่เวมบลีย์และชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ได้คนก็เฮขึ้นมาไม่เพียงเท่านั้นครับเรื่องนี้ธรรมดาในการที่ปลุกระดม นักเตะแต่พอเทนฮากพูดกับนักฟุตบอลจบครับเขาหันไปที่กองเชียร์ครับและผมก็ we count on you ภาษาอังกฤษ count on you คือผมก็เชื่อใจพวกคุณ ว่าพวกคุณก็จะสนับสนุนไอ้เด็กพวกนี้ให้ไปชนะแมนซิตี้ที่เวมบลีย์ให้ได้โอ้โหคราวนี้เสียงเฮก็นำเลยครับคือมันก็ต้องปลุกใจครับคือเราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอสิงโตเจอช้างเจอแมมมอสแต่เราต้องไปสู้แม้จะเจอมดเราก็ต้องไปสู้อันนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของบอสของเรา ETH ที่ ดึงแฟนบอลมาให้นักบอลมันไม่กดดันด้วยไม่ใช่แค่แบบพวกมึงต้องชนะเพื่อแฟนบอล นึกออกปะแต่นี่คือพวกมึงจะต้องไปทำให้ดีที่สุดและแฟนบอลพวกนี้จะอยู่ข้างพวกมึงโอ้โหนึกออกปะแฟนนักเตะมันก็ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวนะคือก็บิ้วแฟนบอลไปในตัวด้วยว่าอย่าไปหวังมันอย่างเดียวหนุนหลังมันด้วยถูกไหมนี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับทีนี้เราไปดูคะแนนความสามารถกันครับ Sky Sport ให้ FRED ได้ Man of the Match ที่8คะแนนนะครับ DKR ได้8คะแนนนะครับในขณะที่ Goal.com นะครับ FRED ได้8เท่ากันแต่ให้คาเซเมโร่5เลยนะครับเขาบอกเป็นนัดที่คาเซเมโร่ไม่ดีเลยตามที่ผมคิดนะครับเสียบอลเยอะแล้วก็ทำเสียจุดโทษยังดีที่ DKR ช่วยชีวิตไว้ได้อีกคนหนึ่งที่ได้5คือแรดฟอร์ด ส่วนซามูเอลลักเฮิร์สครับซานโชครับให้7ครับเขาให้ซานโชคะแนนน้อยมาโดยตลอดแกพูดคำว่าเล่นทางขวาก็เริ่มดีนะและอย่าปล่อยให้บอลหลุดออกจากเท้าภาษาอังกฤษคำนี้แปลว่าเมื่อมีโอกาสอย่าพลาดนะคุณมีโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองในรอบชิงแล้วคุณได้ลงแน่ๆอย่าทำให้บอสผิดหวังนึกออกปะเขาใช้คำว่ามีบอลแล้วอย่าทำบอลหลุดนะคือเมื่อมีโอกาสอย่าทิ้งมันลงโถส้วมซานโชได้7นะครับแล้วก็ ทางฝั่งของคืออันนี้คะแนนมันไล่ไต่กันเลย ให้มาลาเซีย7ลินเดเลิฟ7ให้แม็กไกวก็7ถือว่ากลางๆจบที่3ของตารางฤดูกาลนี้ในฤดูกาลแรกของเทนฮาก นะครับชิง2ถ้วยคลีนชีทมากสุดแพ้ในบ้านแค่เกมเดียวก็ถือว่า ผมชื่นชมนะครับแม้ว่าผมจะไม่ใช่ FC เขาแต่ณนาทีนี้ สุดท้ายแม้จะแพ้แมนซิตี้แต่ก็ถือว่าฤดูกาลนี้มาได้ประสบความสำเร็จ ริโอยังบอกว่าเราสำเร็จกว่าอาร์เซนอลเลยคุณคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันและเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเรามาว่ากันใหม่ นะครับอ่ะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งนัดนะฮะสำคัญซึ่งเราต้องเชียร์ในเวมบลีย์นะครับช่วงสุดท้ายวันนี้อย่าลืมครับผมเอาสินค้าใหม่แกะกล่องมาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของบ้าง หลายคนบอกทำไมไม่เอาเสื้อสีน้ำเงินที่มาเพิ่งมาคือผมไม่เอาสินค้ากระแสเหตุผลเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกระโดดกระโจนไปซื้อไซส์เยอะๆ 3XL 4XL ซื้อมาเยอะๆไม่ได้ลดราคา1โดนโกงหูฉีก1 2โดนภาษี3โดนชิปปิ้งคุณโดน 4-5 พันแน่นอนมันไม่คุ้มสำหรับทุกคนครับผมก็เลยเอาพวกสินค้าที่เป็นกระแสซาแล้วเอามาแต่รอบนี้ทนไม่ไหวจริงๆตัวนี้มันสวยมากมาขาย2สัปดาห์แล้วขายดีมากก็เลยกด M ไป10ตัวกด L ไป10ตัวนะครับแล้ววันนี้ใส่ทำงานแล้วรู้สึกโอ้โหชอบมากเลยก็เลยเอามาปล่อยเลยแล้วกันนะฮะก็คือเสื้อ Adidas Man U ตัวใหม่ New Release New Arrival นะครับคำว่า United มันสวยมากตัว Flex และ Adidas ไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับทีนี้ผมเคลียร์นิดหนึ่งตอนแรกประมาณ 2,900 ผมรอโค้ดลดราคาตี 3ตี 4หลายคืนมากจนสุดท้ายผมได้แล้วผมใช้บัตร member ลดอีก 10% มาเลยลดได้เหลือ 2,390 บาทครับทีนี้ฮะได้มาไซส์ S กับ M ยุโรปอย่างละ10ตัวตอนนี้ผมใส่ S ยุโรปอยู่นะครับแล้วก็ให้ผู้หญิง XS มา5ตัวทีนี้ใครที่อยากสั่ง L ครับอันนี้คือข้อแม้เพราะ L มันจะมาอีกทีนึงคือวัน พุธนี้ มันมารอบชิปปิ้งพร้อมกับไอ้เสื้อเขียวที่คุณ pre-order ทั้งหมดจะมาพุธนี้นะถึงเมืองไทยแล้วตอนนี้แล้วกำลังส่งมาให้ผมที่บริษัทและเราจะส่งให้กับคุณวันพฤหัสบดีทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นใครสั่ง L ต้องรอของถึงวันพุธนะครับแต่ถ้าหากสั่ง XS SM มีของทันทีส่งพรุ่งนี้ได้ตอนเช้าได้ทันที 2,390 บาทไลน์หาน้องผมได้เลย ย้ำว่าตัวนี้เป็นสินค้ากระแสนะฮะมันจะแพงหน่อยแต่ถ้าใครอยากได้ของใหม่ก็จัดไปแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันประมาณนี้บ๊ายบายครับ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยฮะ